หันข้างใส่ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพนนีปลาร้า เพนนีน้อย สัตสาวาสิ่ง เต็ม เดี๋ยวดีน่ะ ตานี่ตัวอะไรอันนี้ ฮะ เดี๋ยวซี่เยอะเลย เยอะเลย มีเพนนีน้อยพร้อม อยู่กับปลาร้าด้วย ผลผลผลชอบ <laughs> จะข่มขืนเขาเลย ปลาร้าเอ้ย เขายังเล็กอยู่ ปลาร้าเอ้ย ปลาร้าเอ้ย นะปลาร้าเอ้ย อันไหนเพนนีน่ะ เพนนีไหนไหนตัวไหนเพนนีอ๋อตัวนั้นเหรอเพนนีน้อย ตัวน้อยๆกว่าเพื่อนเลย เร็วดิ ไอ้นี้อะไรนี่ปลาร้าอ่ะปลาร้าอันนี้ปลาร้าเร็วเร็วเร็ว หันหน้ามาดูไหน ปลาร้ารูปหล่อปลาร้ารูปหล่อ นะอยู่ด้วยกัน หมูหมาแมว หมูหมากาไก่ บอ เนี่ยยังมาไม่ครบนะเนี่ย มาครบนี่จะกี่ตัวเนี่ย <laughs> สวนสัตว์หน่อย มีหมามีแมว เนี่ยอันนั้นปลาร้านี่ตัวใหญ่โย่งเลย อันนี้เพนนี อันนี้นั่น อันนี้ สาวเพวา สำออย อยากเป็นเด็กน้อยกับเขาด้วยขี้อิจฉามากเลยเนี่ย เขาทำอะไรก็อยากทำด้วย นั่น ห้ามขี้ใส่บ้านยายนะ ยายเห็นว่าตัวไหนอื้อใส่นี่ยายจะตีตูดมันเลย ยายจะตีตูดมันเลยผลผลผลปลาร้า ปลาร้าปลาร้ากำลังเป็นนม กำลังเป็นนม นะก็อยากมีผู้สาว แต่ตัวนี้มันไม่สนด้วย <laughs> น้องหนึ่งไม่สนด้วย นี่ชื่อน้องหนึ่งอันนั้นชื่อดาว ตัวนั้นชื่อดาว อันนี้ชื่อหนึ่ง เนี่ยตัวนี้ชื่อสอง <laughs> อันนี้แม่เพื่อน มึงแต่หัวแต่หัว ใหญ่แล้วเป็นบ่าวเป็นสาวก็กินนม นั่งดูดนม แม่ปะท้องอีกแล้วดินี่ กระดูดนมอยู่นั่นแหละ นอนแล้วเหรอคะ เพนนีนะ หวัดดีค่ะหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว เพนนี เพนนีน้อย เพนนีน้อย หวัดดีค่ะหน่อย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยเล่นแล้ว สวัสดีค่ะหน่อย หวัดดีค่ะทุกคน หวัดดีค่ะทุกคน ความน่ารักของสัตว์ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวเห็นมันน่ารักน่ารักอยู่ ยายทำกับข้าวอยู่ในครัว อยู่ในครัวมันก็มาเฝ้าด้วย เนี่ย ยายอยู่ไสก็วุ่นๆ อยู่หั่นแหละ ตัวไหน ตัวไหน ตัวไหนมาที่ฉี่ใส่ ใส่ตรงเนี้ย เนี่ย ตัวไหน ตัวไหน ระวังให้ดี ระวังให้ดี ยายจะตีตูดมันเลย ที่ฉี่ใส่แถวเนี้ย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เบิ่งความน่ารักของสัตว์สาวาสิ่ง <laughs>